สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คน สบายดี พบพ้อกันอีกแล้วจ้า กับพอลล่ารากินีพี่น้อง กะสวยกะหยังคนซังกะหลาย พบพ้อกันยามค่ำๆ มื้อนี้ เวลา 17 นาฬิกาจ้าพี่น้อง 17 นาฬิกา 00 ตอนนี้เฮากำลังถางหญ้ามันได้ใกล้สิเคิ่งแล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยสิไปหากิน มันค่ำแล้วพี่น้อง สิได้ไปหาอยู่หากิน กินค่ำ ของกินค่ำบ่ทันมี ชีวิตวิถีชาวบ้าน บ้านนอกบ้านนาก็จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากิน มีพอหาก็หา ได้กินก็ได้กิน บ่ได้กินก็ต้องกินพี่น้อง บ่ได้กินก็จ้ำปลาแดกไปหยังไปนำกันนั่นล่ะพี่น้อง นี่นะ ใส่เบิ่งบรรยากาศสวนต้นนะจ๊ะพี่น้อง นางกะเสียหญ้ามันได้เลย ใกล้สิเคิ่งแล้วล่ะพี่น้อง 2 มื้อ คาดว่าน่าจะ 4-5 มื้อ แสดงว่าสวนนี่น่ะหญ้ามันหลาย มันบ่คือสวนของ สวนของบ่ค่อยมีหญ้า มีก็มีแต่หญ้าต้นใหญ่ รกถิ่ม รกถิ่ม รกถิ่มโลด อันนี้ 2 มื้อยังบ่ทันเคิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ทันฮอดเสาไฟซ้ำ ก็ฮอดจุดนี่ล่ะพี่น้อง จากพุ้น จากส้นพุ้นเสียถาง 2 มื้อก็ฮอดจุดนี้จ้า ก็สิเหลือหลายอยู่สวนมันนางก็ได้ มันอายุ 1 เดือนพี่น้อง พุ้น ก็เหลือเกินครึ่งพี่น้อง ฮอดพุ้น นี่เฮาก็บ่มีหยังหลาย สิพาพี่น้องไปสอน ว่าสิได้หยังพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินยามแลงๆ ก่อน สิมีหยังกินก็ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง พี่น้อง ผู้ใดที่เบิ่งก็คอมเมนต์ให้นางหน่อยเด้อ ภาพเสียงคมชัดหรือเปล่า <laughs> ภาพมันแบบมันชัด มันงามอยู่บ่พี่น้อง บอกคอมเมนต์นางหน่อยเด้อ ว่ามันคมชัดมันงามอยู่บ่ นางพยายามโหลดให้ได้คุณภาพที่สุด เนี่ยคือนา นาแล้วก็สวนมันพี่น้องเอ้ย ก็อีกหลายมื้ออยู่ดอก คันสิแล้วก็สู้ตาย จะสู้ๆ จ้ะ ต้องสู้ถึงจะชนะพี่น้อง เพราะว่าลูกชาวไร่ชาวนาเนาะ เฮาก็ต้องหาอยู่หากินแบบนี้แหละ ปลูกหมอกปลูกมันปลูกหยังขาย ถ้าบ่มีทางหา บ่มีการบ่มีงานทำเนาะ อยู่บ้านนอกบ้านนา เฮาก็สิปลูกมันปลูกหยังนี่แหละขายพี่น้อง พอได้เงินใช้ในครัวเรือนของเฮา ต้องสู้ถึงจะชนะ อยู่ดีๆ สุดตรงไม่น่าเสียใจ อยู่ๆ ไปพลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นละทุกสิ่ง วันวันมอโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไล่กา เปรียบชีวิตคนดังดังคลื่นน้ำในทะเล บางครั้งขึ้น บางครั้งลง เฮ็ดหยังจ้าสาวๆ เก็บดอกไม้แล้วอะ
สบายป้าลุง
เฮ็ดจังล่ะ รถหยัง รถอิหยังคือเสียงดังแท้ ฮะ รถอิหยังคือเสียงดังแท้ สบายดีป้าลุงดู อ้าว ขับรถหยังคือเสียงดังแต่ห้อยคออยู่รถนะ รถหยังล่ะ ฮะ เอามา มาสบายดีป้าลุงมา
แม่กาบมันออก
ฮะ
กาบมันออก
อ๋อ กระเซาให้พี่น้อง งอแง อ่ะ สบายดีป้าลุงกันเร็วๆ บ่ได้กินขนมได้บ่สบายดีนะ เว้าม่วนๆ อ่ะ
สบายป้าลุง
พี่น้อง รถของคอ ไป ไปสอนไป
ไป อีเต้ ไปสอนก่อนเริ่มไปปะมึงเด้อ บ้านี่
สวนมันพี่น้องเอ้ย มันสำปะหลังอายุ 1 เดือน หญ้า มุมนี่หญ้าหลาย ซ้ำสิเมื่อย ค่ำละพี่น้อง ไปสอนนำกันจ้า ลงมือแล้วจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าสอนอยู่ สิได้บ่ สิได้ยังบ่ น้ำคือหลายแท้ ว่ามา
ไปหาบักคุณบ้า ไปหาอีแม่ก่อน
หาอยู่ไส
หาอยู่พุ่นแหละ
น้องกำลังสอนก็อยู่ มาเบิ่งนำกันว่าสิได้หยังพี่น้อง สอนยามค่ำๆ จ้ะ บรรยากาศคือฝนสิตกแต่ก็บ่ตกพี่น้อง
น้ำ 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 น้ำ
น้ำลายได้ล่ะ
น้ำนะ น้ำนะแม่
แม่น น้ำหยัง
น้ำหมากพี่โม น้ำหมากพี่โม
น้ำหมากพี่หมอก บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย นี่เก่านาอ้าย นาอ้ายใหญ่ นาอ้ายใหญ่ หลอกแหลก
แม่นะแม่ ปวกนะแม่ ปวกนะ
ปวกหยังล่ะ
นะแม่ ไม่อยากตกเลยแล้วแม่ นะก่อน เอาไม้นี่ไปเห็นทำไม
สอนยามค่ำๆ พี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิได้หยังเนาะ แยงกะแยงขาด ขึ้นจากการถอนมันหญ้ามัน เฮาก็มาสอนต่อหาอยู่หากิน มาเบิ่งมาลุ้นนำกันว่าสิได้หยังพี่น้อง ตัวสิได้แมงดาบ่จัก แมงดาน้อยอะไรเงี้ย
แม่
เบิ่งดูน้ำคือใสติ๊งหลิง คือสิมีหยังอยู่บ่
แม่ แม่ บ่มี แม่ น้ำมอง มองนั่นน่ะ
โอ้ย ปลาซิวน้อยหั่นนะ บ่เห็นมี เบิ่งดูมีหยังในแยงคือขาดกระเดียกกระดอแท้
คือขาด
คุมาใส่ คุมาใส่
ปลาซิวนั่นน่ะแม่
คุมาใส่
แมงเหนียว
ได้หยังเด้ได้แต่ปลาซิวบ่ได้หยังตะ
หัวหาเก็บของ
ฮวกหยังฮวกเขียดตัวนี้คือหลายแท้ฮวกเขียดตะแอก
เบิ่งดูค่ะ
ฮวกเขียดจะนาหลายหรือแมงเหนียวก็ไม่ละเย็บเอาแมงเหนียวเหนียวเหนียวหลายได้
นะ
เออนั่นแหละเก็บเอา พี่น้อง แมงเหนียวของหมัก
แซ่บเลย
อยากเก็บไปยางอันนี้นะ
กินได้
อันเดียวแม่
มันสิตอดมือมึงน่ะ
แม่มากินได้อยู่นะ
กินได้
อันนี้ได้
เออ
บอกอยู่ก็ยังถาม
ใส่ตอบลายเถื่อแท้
มา
ปกติกินบ่ได้มันสิเอา
อย่าเอาแม่กินบ่ได้
ปลาดุก
ปลาดุกน้อย
กับมัน
บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาโอ้ ได้ข่าวว่าเห็ดละโงกออกจากสมีบอกไปหายามใดก็บ่ได้ยามนั้นมันออกบ่หลายพี่น้อง
แม่ เอาไป
ไปกำลังมาสอนพี่น้องมาลุ้นนำกัน ปรากฏว่าเห็นเหนียวได้เหนียวหลายๆคือสิเลิศนางหมักกินเด้อพี่น้องใครรู้จักแมงเหนียวแล้วเบิ่งนำกันนี่คือแมงเหนียว นี่คือแมงเหนียว สอนบาทแรก สอนอยู่ผาอยู่หน้าน้ำใหม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็งัวเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ ใส่มีบ่ เห็นเหนียวบ่
โอ้ยออกให้กูไปนะหมู
โอ้ยพี่หมอบหลาย
เห็ดกับมัน
แมงเหนียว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  พี่น้อง
อยากเห็ดกับมัน
อย่าไปจับมัน
โอ้ยมีได้เหนียวน้อย เนาะหัวเขียดเออแมงเหนียว พี่น้องมีอยู่จ้าพอได้กินอยู่ดอก วันวันมาเซเซแยงมันน้อยเนาะคันแยงใหญ่คือแยงไอ้ แถวสอดเสมอแยงของรัฐไผ่ละป้า พี่น้องบาทนี้มารุ่นน้ำกันว่าสิได้หยังแน่พี่แนว ได้เหนียวหลายๆเด้อจ้าพี่น้องรู้จักแมงเหนียวบ่แมงหนางำนะพี่น้อง แมงหนางำแมงละงำแมงละงำ หน้าสวยคือแมงละงำ
ปลาอย่างนี้นะ
ได้หยังอยู่บ่จ้า
ใส่
แมงเหนียวพี่น้องเอ้ย
ปลาอย่างนี้นะ
ใส่แม่
ตัวยาว
เก็บแมงเหนียวพี่น้องเอ้ย สอดแมงเหนียวให้ได้หลายอยู่ได้เหนียว นี่คือแมงเหนียวแมงนางงำพี่น้อง แมงนางงำแมงนางงำ มีอยู่เด้
ทางนั้นเบิดเอาป่ะจ๊ะ
เก็บแน่เขี่ยเก็บ สนมันนั่นเด้
เออจะไปเหยียบมัน
แมงหลักงำแมงหลักงำ
หน่อยมองหน้ามันบ่มีน่ะ
รถไฟคา
อีหลอยพ่อ แล้วก็น้ำมี
คาแหงบ่
หลาหนึ่งทักพี่นะ มันเข้าลิ้นนะเจ๊
ฉันน่ะมีเป็นหมื่นเป็นแสนแสน
ในขี้ตม มาจนเปียกเบิดโลสะน้ำใส่นะตี้มันก็อาบ หมูสาดน้ำสุด นี่จะแม่นโลดแม่ง
น้องคึมฟ้าคึมฝนมาอีกแล้วเสียฮอดจิบ่น้อ นาข้าเจ้าเนาะมีน้ำแล้วเขาสิดำ วันจันทร์นี่พี่น้อง เพิ่นสิจ้าง มื้อละ200หรือมื้อละเท่าไหร่นี่แหละนางก็สิไปรับจ้างดำนาพอได้เงินซื้อหมากซื้อพลู พี่น้อง คันถอนมันแล้วก็สิไปหารับจ้างดำนาก็เด้อพี่น้องเด้อ พอได้เงินซื้อหมากซื้อพลู
ไปเร็ว
มีอยู่บ่แมงหลังงำ
ไปปลานะ
มันคือมีกุ้งวะ น้องมีกุ้งนำพอได้
ปลาซิวนั่นจาน
กุ้งมันขึ้นมาจากพายาซอง
โอ้ยเจ้าไหนก็ตก
พายนี่คือบ่มีแมงละงำ
โอ้ยไปเก็บ
บ่ค่อยมีปานใดพี่น้องเอ้ยมีอยู่เลยดิ
โอ้
แมงละงำ ดวงดีดวงอับ ช่างมัน กรรมเจ้าลิขิตไว้ให้เป็นพี่น้อง30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟันต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ พี่น้องกำลังสอนกินอยู่จ้าสอนอยู่ให้หน้าน้ำใหม่ สอนเอาแมงเหนียวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามค่ำๆครับพี่น้อง5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้ว มาลุ้นนำกันว่าสิได้หยังพี่น้อง ใส่ละแมงเหนียวแมงเหนียวแมงเหนียว
ได้แต่ปลาอันนี้เหรอ
อุ้ยคือมีแมงดานำ เดแมงดาน้อยแต่เท่าใดโต
หนาแมงดาน้อย อ้วนๆไง
เออก้นโตนพี่น้อง
การครับ
มาสอนนำกันพี่น้องมาสอนนำกัน สอนหาแมงเหนียว
นี่ อันนี้เลย ปลาชิวอุ้ยบ่แม่น
ปลาซิวก็มีเลยพี่น้องเอ้ยมีสุยะ
แม่นแล้วเนาะ
อยู่ดีๆสุดตรงไม่น่าเสียนี่แหละพี่น้องแมงละงำแมงเหนียว ผู้ใดเคยกินจะแมงเหนียวพี่น้อง หายากเด้อจ้า นี่ละจ้าเฮามาสอนแมงเหนียวพี่น้อง
ก็อยากถึงนะ
มันหมานจ้าพี่น้องมันหมานจ้า
ยับนะแม่
จะมาโชว์ถึง
นี่
ก่อน เขาจะไปถิ่มได้จังได
ปลาซิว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  ใส่ มีหยังแหน่มีหยังแหน่ปลาซิวพี่น้อง แมงดา
ถ้าตายเลยแม่
ในแมงเหนียวก็มีพี่น้อง เปิดเอาขู่มาดูนะ
ไม่ป้า
จ้างเราไปกวบไปเปิดนะ
แมงดาก็มี
ก็เปิดเอาตี
เปิดดี
นี่ บรรยากาศจะทงนะพี่น้องเอ้ยเขียวงามอุ่มทุ่มอยู่ ยามค่ำๆกำลังไป สอนกันอยู่สอนกันอยู่พี่น้อง สอนพอได้กินแรงโอ้ยกาอายงามงาม
โอ้ย
อยู่ดีๆสุดตรง น่าเสียใจ อยู่ไป ภาพผิด
โอ้ย
ไม่น่าเศร้าซึม
พันลงไปลุยยังแข้งให้เปื้อยที่ขึ้นมาก็บ่
บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องทุ่งนาที่เขียวงามอุ้มทุ่ม
กับ งานไม่เนาะเงาเลย
นี่
กับ
ทำไมนางสั่นว่านางเสียหยา ถอนหญ้าเมื่อยพี่น้องบรรยากาศค่ำๆค่ำมืดแล้วจ้า ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงแล้วเริ่มสิมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็จะได้หากินไปนำเมื่อไปนำจ้า ภาพสวยบ่พี่น้องบอกเลยเด้อ ภาพสวยคมชัดหรือเปล่าโอ้ยกาพอดำเลยอายนะ สีดำมือใดเด้ เปรียบชีวิต คนดังดังขึ้นน้ำในทะเล บางครั้งขึ้น บางครั้งลง ดวงดี ดวงอับ ช่างมันพี่น้อง กา ต้นกาที่แสนเขียวงามและหอมหุยหุยทำไมมันหอมหุยหุยแท้พี่น้อง จากชีวิตพี่น้อง บรรยากาศ กำลังสอนกันอยู่จ้า
ตีเด้อขามึงเปื่อยนะ
เด็กน้อยก็เล่นน้ำทวนๆบอกฟังจ้ะพี่น้อง มักลายน้ำนี่เนาะมันคู่กับเด็กน้อยแล้วน้ำ เปรียบชีวิต คนดังดังขึ้น น้ำในทะเลพี่น้องบรรยากาศยามค่ำๆวิวสวยเด้อมาลุ้นน้ำกันว่าพายนี่สิได้อย่างพี่น้องลุ้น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  เอาคู่มานำเนี่ย
ยังดา
อุ้ยแมงดาตัวใหญ่
มึงดา เอาว่าเลยแม่มึงดามีเลยมึงนั่นน่ะ
เพิ่นว่าต้นได้
บ่ พอได้เบา
มึงดาตายนี่เขาเห็น ดาตัว
บ่
ในแมงดาน้อยก็มี
ตายตาย กระปูน้อยที่
มีอย่างนะจ๊ะ
น้ำค่ะก็มีนี่
ก็เต้าก็เต้า
หัวกบยังมีน้อยนะ
ตาแม่กระปูน้อยแม่ตี
คือบ่เอาโลด บอกแล้วหัวกู
เอาแล้ว
โอ้ยอย่าไป
ได้แมงดาตัวหนึ่งไปตำแจ่วโอ้ยหัวกบยังน้อยๆหนึ่ง
มึงเอายังใส่นะ มึงเอายังใส่นะ มึงเอายังใส่
เอากระปู
แมงดาน้อย
แมงเหนียวพี่น้อง
ปูน้อย
เอาไปสู่ตัวน้อยนะ
ปูน้อยตัวใช่
เอาไปออกสิกันเอาแล้ว
มันไม่มีกระสอบกระสาย
ปิง
กบตัวยาวๆอยู่นี่
แมงมุมแมงมุมมันสิครบอย่าไปจับได้
อืม
เฮ้ยเสร็จเลขลาย
มา
หัวกบตัวน้อยเนาะ
มันครบแล้วแม่
อยู่หน้าหาจังหวัดหลายแล้วหัวกบ
เป็นบ้า
ลายอยู่แล้วมันใหญ่แล้วจ้ะ
ลงอีกผายหนึ่งจ้า ลงอีกหนึ่งผายจ้าเขาเอิ้นผายเนาะ บ้านเจ้าเอิ้นหยังพี่น้องบ้านข่อยเอิ้นผายเด้อจ้า ผายกันน้ำ สระก็คือสระผายก็คือผายพี่น้อง ถ้าจกเป็นสระกับสระอันนี้ถ้าป้านกันทางน้ำเพิ่นเอิ้นผายพี่น้อง ผายนี่ก็สิได้เมื่อละพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งก่อนว่าสิได้หยัง กบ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 
ว้ายกบกบกบ ย่านะแม่
โอ้ยติ่งหลิงอยู่บ่มีหยังซ้ำ หาบ่ได้สักติตะ บ่มีหยัง ซ้ำพี่น้องเอ้ย
แม่เดี๋ยวเอา
เนาะพี่น้อง นี่ครับ พอได้หมกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิได้เมื่อละพี่น้อง ค่ำแล้วค่ำแล้ว
แม่ แล้วเอง
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหลายทุกคนที่เข้าเบิ่งคลิปเฮาคือผู้สนับสนุนของเฮาทั้งหมดเด้อจ้าขอบคุณที่สนับสนุนครอบครัว เล็กๆครอบครัวหรรษาพาสุขพี่น้องขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้า คลิปนี้ขอจบเท่านี้ละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อจ้าผิดพลาดอีกก็ขอโทษขออภัยว่าจะเป็นคำเว้าหรือการกระทำพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าขอให้ทุกคน ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 เด้อจ้าพี่น้องดูแลสุขภาพนำกันเด้อจ้าสบายดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้นางหน่อยเด้อจ้า สบายดีจ้า